สวัสดีครับทุกคนที่มารับชมคลิปนี้ทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนหาดาบ escanor นะ เออผู้ใช้ก็เป็นเอ่อหนึ่งในเจ็ดบาปนะก็คือ เอ่อบาปแห่งหยิ่งยโสนะแห่งความหยิ่งยโสนะเออ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ดาบถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะ เออ ก่อนอื่นที่ผมจะไปตามล่าหาของนะก็คือการ โค้ดไม่สิคือการแจกโค้ดนะการแจกโค้ดให้ทุกคนกดมาที่ setting แล้วก็เขียนไปว่า escanor นะฮะก็จะได้เป็น เจ้าของสวมใส่นะ เออเจ้าของสวมใส่ escanor weapon นะ เออนะฮะ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งก็คือโค้ดเบนิมารูนะฮะก็เขียนประมาณนี้เลยนะ เออ แต่ไม่ต้องเติม S นะหรอกนะแค่เขียนเบนิมารูเฉยๆนะเมื่อกี้นี้ผมแค่เขียนผิดนิดหน่อยนะเออ มาเลยนะผมก็จะมาสอนหาเจ้าออฟตัวแรกก็คือเจ้าออฟไอ้นี่เลยเจ้าออฟ human นะเออ เดี๋ยวขออนุญาตสักแป๊บนึงนะหาก่อนไม่ต้องหาก็ได้มาเดี๋ยวไปออฟ human เลยก็ได้มา ก็จะเป็นเจ้า อันนี้เลยนะเป็นเจ้าเกาะ Ice Island นะเออเดี๋ยวผมก็จะไปเกาะเริ่มต้นให้ดูนะสำหรับคนที่ไม่มีผลประตูนะ ให้ทุกคนขึ้นมาหาออไม้นะแล้วก็ เห็นข้างหน้านั่นไหมให้ทุกคนแบบว่าบินหรือว่าอะไรก็ได้ไปเรื่อยๆนะนี่บินตรงไปเรื่อยๆเลยนะแล้วทุกคนก็จะมาเจอกับ เจ้า Ice Island นะเออก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ให้ทุกคนมาตีเจ้า บอสที่อยู่ข้างหน้า นะ นี่ตีทีนึงก็ตายแล้วนะ มันก็จะมีโอกาส drop เป็นที่ Orb Human อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะถือว่า drop ยากใช้ได้เลย เดี๋ยวผมก็จะให้ทุกคนมาดูอันต่อไปเลยนะเออ อันต่อไปก็จะเป็นเจ้า อันนี้เลยนะ เออ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูสักแป๊บหนึ่งนะเออผมจำไม่ได้ว่ะ แป๊บหนึ่งนะเอออยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่นี่เองนะทุกคนผมเจอละ อันนี้คือที่แลกของนะเออเอออันครั้งนี้ผมก็จะมาสอนหาอันนี้เลยแล้วกัน หาเจ้าเอ่อ golden ไม่ใช่ golden ดิ โก ออฟโกนะให้ทุกคนแบบว่ามาที่เดิมแล้วก็หันซ้ายมานิดนึงแล้วก็ ไปที่ตรงนั้นได้เลยก็คือ Factory Island นะเห็นไหมอืมนี่เห็นไหมเกาะ เออ แล้วก็ให้ทุกคนขึ้นไปใช่ไหม แล้วก็มันก็จะเจอเจ้าเอ่อ factory นะ คือโรงงานพิษนะ เออ แล้วมันก็จะ drop เป็น core of lava แล้วก็ orb gold เห็นไหม orb gold อยู่อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ในการ drop นะ เออ ถือว่า drop ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะ เออ มา เดี๋ยวผมสอนหาอันถัดไปเลยนะ อันถัดไปก็ไปที่เดิมเลยนะ มันก็จะเป็นที่เสกบอสนะ เออ อ่ะ ทุกคนต้องมาซื้อที่เสกบอสเกาะแรกนะ ให้ซื้ออันสีเหลืองๆ แล้วก็ค่อยไปซื้อ boss ticket นะ ถือว่าแพงใช้ได้เลยนะ เออ ผมก็ไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่หรอก มา เดี๋ยวผมก็จะพาไปหาเกาะบอสที่ไม่ใช่เกาะบอสตรงนั่นนะ ให้ทุกคนไปที่เกาะอีเวนต์นะฮะ เห็นไหมอันใหญ่ๆอ่ะ warp ไปเลยนะฮะ พอ warp มาเสร็จปุ๊บให้ทุกคนมาที่หลังเกาะอีเวนต์ ทุกคนก็จะเห็นเจ้าเอ่อเกาะที่เสกบอสนะ มันก็จะชื่อว่าเกาะนี้ชื่อว่าเอ่อ Flamethrower Island นะ เออ แล้วก็ให้ทุกคนมาคุยกับเจ้าตัวนี้ ใช้เป็นเอ่อห้าหมื่น gem แล้วก็ boss ticket สองอันนะ เออ แล้วก็ให้ทุกคน spawn ได้เลย เห็นไหมมันเกิดแล้ว spawn บอสแลกหน้าอย่างเดียวนะ ไม่งั้นมันจะอันอื่นมันก็อาจจะไม่มีนะ นี่ให้ทุกคนมาตีเลยนะ มาตีเลยนะ อันนี้ตีทีเดียวก็ตายแล้วนะ เออ มันก็จะ drop เป็นเจ้าเออเจ้าไอ้นี่นะ orb orb อะไรไม่รู้นะ เออ orb ของแลกหน้าแหละ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดูอันถัดไปเลยนะ อันถัดไปก็เป็นเจ้าอันนี้แล้วกันนะ เออ เจ้าเออเกาะอะไรวะ ผมลืมชื่อเกาะแล้วอะเกาะซีบีแล้วกัน ไปไปที่เกาะซีบีก่อนแล้วก็ ไปอันนี้แล้วกัน ไปหาเจ้าลิต้าแล้วกัน นี่ มาเกาะซีบีปุ๊บ เลี้ยวซ้ายนิดหน่อย ก็ทุกคนก็จะเห็นเจ้า เอ็น พี ซี แลกของนะฮะ แลกเจ้า escanor เลย เออ แล้วก็ให้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะ แล้วก็ทุกคนก็จะเจอกับเจ้าดาบ ดาบริต้าที่มันปักอยู่ โอกาส drop ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่า drop ยากใช้ได้ แต่ผมอะมีวิธีที่ดีกว่านั้นเว้ยทุกคน ก็คือว่า ให้ทุกคน warp ไปเว้ย warp ไปที่ไหน warp ไปที่เกาะแรก หรือว่าเกาะเริ่มต้นนั่นเองนะ เออ ขออนุญาต warp ไปแป๊บนึงนะ มา warp มาเสร็จละมา ทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนมาข้างหน้าเลย แล้วก็มาหยิบเจ้า free fishing rod นะ แล้วก็ให้ทุกคนมาตกปลานะ ตกปลามันจะได้ของนะ เออ มันก็มีโอกาส drop อยู่นะ ไอ้เจ้าของตัวนั้นนะ มาคราวนี้ผมก็จะมาสอนหาเจ้า Sun Energy นะ เออ ก็ต้องหาเจ้า dungeon สีแดงๆนะ มันจะมีอยู่ทุกเกาะเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะไปแลกของกันเลย ไปที่เกาะ Sea Beach Island นะ เออ แล้วก็ไปที่เจ้าจุดแลกของกันเลยนะ นี่แล้วเราก็จะสามารถแลกของได้แล้ว แต่ทุกคนต้องใช้เจ้า money ทั้งหมดเอ่อหนึ่งร้อยล้านแล้วก็ gem อยู่หนึ่งล้านนะ ถือว่าต้องหานานแน่นอนนะ เออ นานแน่นอนเลยนะสำหรับมือใหม่นะ เออ มาเอฟเอฟเฟกของ skin ดาบตัวนี้ก็เท่นะ เออ เดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะไปรีวิวให้ทุกคนดูกันเลย มารีวิว skill แล้วก็รีวิว damage กันเลยนะ เออ มาโจมตีปกติ เอ็ม วัน นะ ถือว่าก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะสำหรับผมนะ เออ เดี๋ยวดู skill หนึ่งกันเลย เป็นการทุบพื้นนะ เออ ไม่วงไม่กว้างแต่ damage แรงมาก damage อยู่ที่สี่ล้านล้าน มาดู skill X กันเลยนะ skill สอง มา เป็นการ โอ้โห เป็นการเสยขึ้น เสยขึ้นแบบว่า ใช้ด้ามขวานเสยขึ้น damage อยู่ที่เก้าล้านล้านเนาะ เมื่อกี้นี้ดูไม่ทันเลยว่ะทุกคน มา เดี๋ยวไป skill สามกันเลยแล้วกันนะฮะ skill สามก็จะประมาณนี้เลยนะ เออ รอแป๊บ มา ก็จะแบบอย่างนี้นะ อย่าง อย่างนี้นะ เออ ถือว่าแรงใช้ได้นะ damage อยู่ที่แปดล้านล้าน อ่า และ skill สอง damage เท่าไหร่วะ ไม่รู้ มาดู skill V โอ้โห แอนิเมชันไม่โหลดอีก damage อยู่ที่เก้า เก้าล้านล้าน โอ้โห แรง แรงมากเลยทุกคน ต้องกด skill ซ้ำแล้วมั้ง เออ นี่ อ๋อ เหมือนแบบว่ามันจะแบบเป็นท่า skill เสี้ยวพระจันทร์ แบบว่าเหมือนโกโจอ่ะ โดนเป็นคิกแคกอะคิกแคทอะ เออ นะ เสี้ยวพระจันทร์เลย มาดู skill B กันเลย เป็นการแบบว่า เหมือนยืมพลังดวงอาทิตย์มามั้งทุกคน เออ ไม่ก็เอา เอาลูกไฟกลมๆอะมาตกใส่หัวมัน damage แรงใช้ได้นะ นี่ประมาณนี้เลยนะทุกคน มาเดี๋ยวผมก็จะให้ทุกคนดู skill สุดท้ายเลยนะ skill สุดท้ายก็คือ skill N หรือว่า skill ที่หกนะฮะ skill ที่หกเป็นการแบบว่า อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดให้ทุกคนดูเลยนะ มา ได้เวลากด นี่ก็จะเข้า cutscene แล้วก็ยืมพลัง ยืมพลังดวงอาทิตย์ แล้วก็มาฟันหัวฉับหัวนะ เออ นะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะ รีวิว รีวิวก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน เออ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่กดไลค์ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ายังไม่ได้กดแชร์ ก็ ระวังตัวไว้นะ เออ แล้วก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็มาสอบถามผมได้นะ ในใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคน คลิปนี้ก็ขอปิดประมาณนี้เลยฮะ อย่าลืมกดไลค์นะ ถ้าไม่กดไลค์ระวังเป็นไก่นะฮะ เออ คลิปนี้ก็ขออนุญาตหยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับ หยุดไว้เถอะนะ หยุดไว้ จะดูต่อ จะดูทำไม กดไลค์